กลับมาพบกับขนมจีนน้ำเงี้ยว พอทำอาหารเหนือจะรับเชิญใครไปไม่ได้เลยนอกจากสุธีสุธี
อภิไอ อภิไอ ชื่นใจ
เนี่ยโบเป็นอะไรไม่รู้ตรงนี้โบจุกอก ไม่มันต้องเลอจริงๆอะ
ต้องกลืนนี่ดิขนมจีนลงไป
ไม่ตรงอกโบมันไม่ได้แค่ติดนะมันร้อนด้วย bowkanyarat เย้ Hi สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้วนะคะนั่นก็คือ
bowkanyarat bowkanyarat
ซึ่งวันนี้โบตาไม่ดีทุกคนคือเป็นตากุ้งยิงคือ
ไปแอบดูใครมา
ชอบเป็นกันอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวโบ insert ให้นะแม่ทักมาก่อนเลยโบบอกว่าแม่ว่าแบบโบเป็นตากุ้งยิงแม่ทักมาแล้วส่งวิดีโอแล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 อ่ะเดี๋ยว insert ให้
น้อยเป็น
แม่บอกว่าต้องไม่ใช่แลบลิ้นนะต้องลิ้นแลบแม่พูดอย่างงี้
กุ้งยิงต้องทำไงลุงน้อย
คำโบราณ
กุ้งยิงใช้ลมเป่า
คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นภาพจำของการที่แบบคนเป็นกุ้งยิงอ่ะแล้วเพื่อนๆจะชอบแบบ
ว้ายไปดูคนอาบน้ำมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นภาพจำทุกคนเข้าใจปะแต่ความจริงอ่ะกุ้งยิงมันคือเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรนะสุ
เป็นต่อมไขมันใต้ตาผิวใต้ตาคือมันอักเสบ
ตามนั้นต่อมผิวใต้ตาต่อมไขมันผิวใต้ตาอักเสบ
แข็งแบบ ก็เหมือนสิวอะ
มันก็เหมือนสิวซึ่งโบจะบอกว่าโบเป็นอ่ะหลังจากวันที่โบไปงานแต่งมาเว้ยเพราะว่าวันนั้นอ่ะโบเมามากแล้วโบไม่ได้อาบน้ำแล้วโบนอนเนี่ยทุกคนเห็นปะเป็นตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นในตาโบด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะและในวันนี้นะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราอีกคนนึงนะคะนั่นก็คือ
สิวก็เหมือนกัน
สุธี
เย้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการทำน้ำเงี้ยวทำยังไงมันทำไม่ยากหรอกมะเราเคยทำยังน้ำเงี้ยวช่องเราไม่เคยทำน้ำเงี้ยวก่อนอื่นก็คือเขาจะมีการต้มกระดูกหมูไว้แล้วแล้วก็ต้ม
ใส่ไหนลงนะ ตีนไก่
ขอย้อนกลับไปตอนต้มสิ่งต่างๆก่อนจ้า
Girl, you're fine, not gonna lie. I just wanna make you mine, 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 yeah. What you gonna do about it? Or let's pretend we stay just friends. Would you find some other guy when the night ends? What you gonna do about
ถ้าพูดถึงน้ำเงี้ยวอะหากินยากมากนะ ไม่ได้หากินง่ายๆนะ
ในกรุงเทพ
แต่จะบอกว่าม้าเคยทำให้กินรอบหนึ่งโคตรเลยอะกินไม่ได้หวานมาก
นะเขาไม่ตัดนะ
ไม่ได้ยินแต่แล้วกินได้ไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ฮะเขาใส่หมดเลย
เราเล่นทำอร่อยมาก
หมายถึงไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ฮะ
กัดได้นะ
กินได้นะ
กินได้แต่มันแข็งไง
เดี๋ยวต้มมันก็นิ่มฮะ
เอาแล้วแต่นะไม่ตัดเอา
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างมา
แต่มาทำอ่ะมาชอบตัดไง
มาให้โบทำอะไรบ้าง
อ๋อไม่งั้นม้าอย่างนี้ก็ได้ฮะเขาเรียกว่าตัด
ไม่มีใครเห็นโบเลย
ให้
โบว่าบางทีช่องเราคนมันเยอะไป ยังไงอะ งี้เหรอ
ก็แค่นั้นครึ่งหนึ่ง
แค่นี้
ใช่
แล้วก็ใส่
เพราะปกติเขา
มันใส่เป็นพิธีแต่มันไม่ได้กินหรอก
ไม่ตัดอร่อยนะนะ
กินได้นะ
ไม่กินหรอกมันเหนียว
กินได้อร่อย
เออ ดอกงิ้วอ่ะ
กินถั่วเน่าหรือเปล่า
กินถั่วเน่า
เอาเหรอ
หอมนะ
เออว่ะ
เดี๋ยวย่างยิ่งหอม
อุ๊ยม้าสุธีทำอะไรอ่ะ
นะไม่รู้เขา
จีไงจี
จะบอกว่าอันเนี้ยก็คือกิจวัตรประจำวันของพวกเราเลยนะเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกันเป็นประจำ เชื่อป่ะล่ะใช่ป่ะม้า
นะใช่จ้ะ
เนี่ยพอประมาณบ่ายๆเนี่ยพวกเรารู้แล้วว่าต้องเดินเข้าครัวมานั่งทำอะไรกินและเร็วๆนี้เราจะบอกว่าเราจะมีรายการนะทุกคนรายการโบอยากมีเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นในรายการนี้นะคะเราจะไปหาเพื่อนของเรากันม้าตื่นเต้นไหมเนี่ย
มาหั่นเลย ตื่นเต้นเรื่อง
เราจะไป collab กับช่องอื่นกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ได้อยาก
ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากให้เราไป collab กับช่องไหนแต่แน่นอนโบจะต้องไปหาต้นฉบับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องแน่นอนถ้าเขายอมนะถ้าเขายอมให้โบ
อ๋อเธอจำมาจากเขาเหรอ
collab ด้วย ใช่เพราะโบดูเขาบ่อยมาก
ใครอ่ะ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องไงม้าโบต้องมีอย่างมากมายอ่ะ
อ๋อ
เราจะไปหาเขาไปปะ
คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
โอ้โห
ที่เขาชอบกินแซ่บๆแบบโบอยากไปหาเขาอ่ะโบอยากไปให้เขาทำให้กินอ่ะ
ผู้ชายนะ
ใช่แล้วเราก็จะเอาไปทำให้เขากินด้วยแล้วเขาจะงงเลย
มาซอยอย่างนี้นะ
เหมือนจะคุยด้วยเหมือนจะตื่นเต้นก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาเพื่อนๆของเรากันคือเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะแต่เราตั้งชื่อช่วงว่าโบอยากมีเพื่อนนะคะ
โอเค ไม่แล้วเขาเชิญเราเหรอ
ไม่
เปล่าค่ะเราอยากไปหาเขา
เราจะไปขอเขา
You've got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, it's never ever gonna dry up. No, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out in a way about you. Like you can't get enough of wild nights, wild nights. You work.
รู้ป่าวว่าวันนั้นอะไปกินไอ้นี่มากับข้าวกับปลาใช่ป่ะวันนั้นที่เราไปกินกันอะแล้วคราวนี้โบชมว่าอะไรแกงเขียวหวานอร่อยมากเจ้านี้วันรุ่งขึ้นแม่ทำเลย
ไม่ก็ถ่ายเช้านี้ไง
แม่ไม่ยอมแม่ต้องเป็นที่หนึ่งในใจลูก
แล้วตอนนี้ผิดพลาดก็คือกะทิไม่หอมมาก จบเลยอ่ะ ใส่หมดเลย3 ถุง เพราะเราแกงหม้อใหญ่ไง มันจะไม่มีการกะนะคะแล้วแต่ใจเราที่เราอยากใส่ลงไป
About it. You've got enough fancy friends and a way about you. Like your luck, it's never ever gonna dry up. No, tell you what, let's forget about it. You got it all figured out in a way about you. Like you can't get enough, you can't get enough of wild nights and high fives. Tell you what, let's forget about it. You got enough fancy friends and a way about you. Can't get enough.
Wild night.
A few moments later.
Ooh, ooh, yeah.
กลับมาพบกับขนมจีนน้ำเงี้ยว พอทำอาหารเหนือจะรับเชิญใครไปไม่ได้เลยนอกจากสุธีสุธี
อภิไอ อภิไอ
สุธีนั่นเอง
สุเท
ลุงน้อยพอไหม
พร้อมเสมอ
หน้าเดิมๆ
ไม่พอไหม
พอ
ไม่วันนี้เป็นอาหารที่ลุงน้อยกินได้ง่ายๆเลยนะ
เราตักด้วยไงเราตักให้
เธอตักให้ลุงน้อยเลย
เขาหั่นไก่ได้ยังไงให้เหมือนปูวะงง
เน้นตีนสุ ลุงน้อยชอบกิน
หืม
เขาหั่นไก่ได้แปลกมากเลยนะเหมือนปูเปิดมานึกว่าผัดกะเพราปู
อ่ะเรามาด่าโปูป้อมึงดีเงี้ย
ร้านนี้อร่อยนะคะกินดีอยู่ดีก็อยู่ข้างบ้านค่ะใครจะสั่งบอกนะคะลิลี่ลิลี่วอลลี่มาส่งลิลี่ลิลี่วอลลี่มาส่ง
รับหิ้ว ลิลิเวอรี่มาส่งลิลิเวอรี่มาส่งครับท่านลุงน้อยวิธีการที่กินที่ดีนะคะต้องใส่พวกผักพวกนี้นะแล้วบีบมะนาวนิดนึง
ไม่เขาเคี้ยวไม่ไหว
บีบมะนาวนิดนึง
ไม่เขาเคี้ยวไม่ไหว
ไม่ไหว ทำไมเขาเคี้ยวไม่ไหว
ฝันเขาไม่ได้ฝันเขาไม่ได้
ไม่เอามะเขือเทศนะสุ
เดี๋ยวกินกันจริงจังนะเนี่ย
จริงจังดิหูน้ำเงี้ยวหากินได้ง่ายๆไหมม้า
อืมอร่อยนะ
ใช่ เราต้องอร่อยของหนูอะ
อร่อยอร่อย
อร่อยต้องมีจริง
อร่อยจริงปะ
ชื่นใจ
ป่ะพี่น้อยดีๆ
ใช้ได้ใช้ได้
มาของมาม่า
ไม่มีเครื่องเลย
ทำอะไรไม่เดี๋ยวมาม่าตักเองมากินข้าวก่อน
มีหมูมีไก่
เธอกักเครื่องนะสู่เดี๋ยวนี้
ในหม้อเต็มเลย
ไม่เอามา
ใครต้มไข่ไป
เอ้าต้มไข่ลืมเอาไข่มา
มาเอาเยอะไหมฮะ
มาชอบกินกระดูกไม่
เอามาไม่กินเหรอฮะ
กินแต่มากินข้าวแบบ
พริก
ให้จะตักเผื่อฮะ
มาตักเผื่อแต่มาตักอะ
มะนาวสำคัญ
มากลัวมากินไหม
โทษ
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะไข่
อืม
เอาไข่ปะ
อืม
พี่น้อยต้องกินไข่เยอะๆนะบำรุงสมองและประสาท
ชื่นใจ
อื้อหืออื้อหือ
หมดแล้วยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่หมดเลยมาเหลือเยอะ
คือเขาตักกันแบบจริงจังมากแทนที่แบบตักทีละนิดละนิด
มันไม่ได้มีใครเขาหรอกสุเป็นคนตักให้ทุกคน อร่อยมาก
เนี่ย
มันไม่ได้หากินได้ง่ายๆน้ำเงี้ยวอ่ะ
มันไม่ง่ายๆนะ ต้องคนทำเป็นนะบอกให้ตั้งแต่มาทำมาเคยใส่แต่หมูสับนะไม่ได้ใส่ไก่ไม่ได้ใส่กระดูก นาน
โอ้โห
อะไรไหมล่ะไม่พูดเลยถ้าเป็นเมนูที่อร่อยจะเป็นอย่างที่บ้านเราอ่ะคือก็ต่างคนต่างกินน่ะ ลุงน้อยนี่
อร่อยไหมลุงน้อย
รับรองนิ่มทุกอัน
เออ
น้อยเติมพริกด้วยนะอย่าเผ็ด
อืม
ไอ้ตัว
ไอพริกเนี้ยอร่อย
เมื่อวาน
ตืดดีจังเลยโบตัวนี้
นั่นแหละ
พริกเนี่ยนะ
อืมขึ้นเลย
โอเคครับ
ใครพูดเลยนะ
บอกแล้วถ้ามันอร่อยแล้วมันจะไม่พูด
คือความที่มันเป็นน้ำเงี้ยวมันจะมีความแบบหอมอ่ะ
หอมอะไร
มันหอมแบบหอมเครื่องเทศหอมอะไรหลายๆอย่างอ่ะ แล้วมันมีรสชาติอูมามิ ตีนไก่ต้องใช้เวลาต้มประมาณนานเท่าไหร่มา
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าจะเอานิ่มจริงๆอะชั่วโมงครึ่ง
ใช่ประมาณชั่วโมงครึ่งกำลังเปื่อยเลยเนาะ
แต่ถ้ามี ถ้าม้ามีซ้อนสังกะสีอะใส่ลงไป
เคล็ดลับ
มันเป็นเคล็ด
ช้อนสังกะสีอะคือมันเป็นตัวชนวน
โอ้ยหก ใช่
ทำให้มันร้อน
ไม่รู้นะมาจากในพจนานุกรมอะ
ต้มสุกเขียวก็ใส่ได้หมดนะ
ได้แต่เขาไม่เคยใส่นะ
มันช่วยทำให้น้ำมันร้อนกว่าเดิมปะแค่นั้นปะ
ไม่รู้มันเป็นเขาบอกเขาต้องใส่แล้วมันจะนิ่มเร็ว
นั่นแหละทำให้มันร้อนกว่าเดิมมันเป็นชนวนเนี่ยเฮ้ยมันไม่พอนะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
มาหม้อ
มีเยอะเลย
หมดแล้วพอเลยไงล่ะลุงน้อย
อะไรยังไม่ได้กินเลยหมดแล้ว
เนี่ย4 คนนะหมดแล้วเนี่ย เนี่ยโบเป็นอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยโบจุกอกอ่ะ
อิ่ม เหรอ
แม่มันต้องเลอจริงๆอ่ะ
เลยไปเหอะไม่เป็นไร
ไม่มันจุกอกมากเลยเป็นอะไรไม่รู้
ไม่มันติดคอไงโบไม่ได้เคี้ยวไง โบเคี้ยวหน่อยไหม
โบเคี้ยว
ตีนไก่ลงไว้เปล่า
น่าจะอันนี้ติดคอ แคบหมู
เออโบกินเล่นเลย
อืม
แต่มันไม่หายนะ
ใช่มันจะ
กินน้ำไล่ลงไปก็ไม่หาย
โบกินเร็วไง
ต้องกินข้าวกินอะไรพวกเนี้ยต้องกลืนนี่ดิขนมจีนลงไป
ติดเข้าไปใหญ่ตอนนี้
ให้มันดันลงไง
พอกลืนขนมจีนติดเสร็จปุ๊บกินน้ำไปติดเข้าไปอีก
ไข่ไงเกินทั้งใบเลย
แกะแม่งเลย
เอ้าจริงนะ
ใช่
เออ
โบว่าเขาไม่มีใครหวังดีกับโบนั่นอะ
เฮ้ยติดคอ ไข่ต้มเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ต้องปอกเปลือกหรอก
ม้าเคยยืนกินอยู่หลังบ้านนะเกือบตาย
หิวไงเล่นกินไข่ต้มกับซอสอ่ะโอ้โหวิ่งมาหาน้ำตู้เย็นเลย
แปลกกินไข่ต้มทีไรเป็นทุกที่เลย หวยออกยัง วันนี้ไม่ใครก็ใครอ่ะ
แล้วเล่นกัน2 คนไม่ได้นะชวนพนักงานเล่นด้วย
<laughs>
ทำไมโบร้อนอกวะสุ
เพราะว่าอันนี้ติด
อืม ทำไมกินเยอะอ่ะ
อร่อยไง
อร่อยจนพูดไม่ออก
กลายเป็นรายการนั่งกินข้าวแล้วทุกคน เมนูนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบ happy ดีดาขนาดนี้นะ
มันอยู่ที่คนทำมันอยู่ที่คนทำ
ข้าวซอยไก่ไหมมะ
นะ
ในห้องผมมีพริก ข้าวซอยไก่
ในห้องผมมีพริกด้วยนะ
ห้องใคร
ไม่เขาจะตุนวัตถุดิบจากเหนือมาตลอดห้องเธอมีอะไรบ้าง
น้ำ ตอนนี้เหลือแค่น้ำพริกข้าวซอยไก่
อ๋อเขาขับกลับเหนือมารอบนึง
ไม่แล้วมีครัวเหรอทุกที่มีครัวเหรอห้องอะมีครัวด้วยเหรอไหนบอกซื้อกินไง
ใช่ มีอ่ะ มี
อยู่ดีเธอซื้อกินเหรอ
ซื้อกิน
ซื้อข้าวกล่อง
ซื้อกับข้าว
แล้วเอาพริกหยอดลงไปในกล่องไง
อ้าว
อะไร คุยอะไรกัน
ไม่รู้
เขาบอกว่าห้องเขามีวัตถุดิบ
วันนี้มี 3 คนนะ
ทำไมอ่ะ
อีกคนหนึ่งหายไปแล้ว
เฮ้ยพี่ชายเราไม่พูดอะไรเลย
นี่มา
ดีใจเขาชอบ
เดี๋ยวหมด
ลักษณะเหมือนอดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตุ
มาวางกินนมอ่ะ
อืม
มันเจ็บไงมันก็เลยไปกินนม
อืม
ตรงนี้โอเคไหม
ดีขึ้น
หมาพยายามต้มให้นิ่มเพื่อรับรองฟันลุงน้อยอ่ะ
แล้วโบกับลุงน้อยไปแล้วมึงนะ ป่วยก็ต้องป่วยเหมือนกันลุงน้อยเจ็บฟันนะโบเป็นตากุ้งยิง
เออ ใช่
ขึ้นกับพริกอันนี้โคตรหอมเลยสุ
พริกป่นใช่ไหม
พริกขั่ว
พี่โบครับพี่เมย์ถามว่าไอ้ไม้แขวน8 ชิ้น 249โอเคไหมครับ
เอา8 8 5 40เอามา5แพ็ค
แต่ห้ามอั้นนะ แต่ครึ่งเดียวนะ
เล่นก็ผิดกฎหมายก็พูด
อั้นทุกอันเลยเมื่อคืน
แม่อยากโดนจับไหม
ไม่เราไม่ได้ซื้อ
เราไม่ได้ซื้อนะ ไม่มีหลักฐาน
เนอะเราคุยกันเฉยๆ
เราคุยกันเฉยๆนะโบ
เมื่อคืนฝัน
ไม่ไปทำช่องตัวเองไหมแล้วพูด
บอกว่าไม่ได้ซื้อ
โอเคขอโทษ
เขามันอั้นก็ไม่ซื้อแล้ว
ซื้อเลย
ไม่ตรงอกโบมันไม่ได้แค่ติดนะมันร้อนด้วย ร้อนเผาลงไป
กดไหลย้อนนะเด้มันกินแล้วนอนใช่ไหม
อันเนี้ยดิ
ใครก็ได้บอกสูตรเลิกเอาแคบหมูมาโยงกับคอโบ
ไม่มันติดคอหรือยังไง
ไม่มันเหมือนจุกอกอะ
โบเวลาโบกินข้าวเสร็จโบอย่านอน
ไอ้กรดไหลย้อน
มันติด
เออกดไหลย้อนแบบเนี้ย
ถ้ากดไหลย้อนแล้วกินเข้าไปอีกได้ปะ
ถ้าไม่รีบรักษานะรับรองย้อนออกหมดอะ
ก็กินได้กินได้
กดไหลย้อน
แพทมียาลดกรดนะเอาไหมยังไม่ได้กินเลยค่ะ
รู้ได้ไงว่ามันจะเป็นกรดอะ
มันจะแน่นหน้าอกอาการ
เออมันแน่นหน้าอก เคย
ลม
เดียวกัน
เป็นกันเหรอ
มันจะเยอะใช่ไหมฮะ
มีทุกคนอะ
ฮะ
รู้สึกว่าลมเยอะ
แล้วพวกเป็นได้ไงอะ
ก็โบกินข้าวแล้วโบนอนไงกินเยอะไง
หรือกินไม่ตรงเวลาหรืออะไรมันเป็นหมดอะพออายุเพิ่มขึ้น
ใช่
อายุมากนะ
โบก็ต้องมี
แต่เราไม่เป็นไร
ความคุ้มครองไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ที่สิวเนี่ย
ไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวเลย
บัว
ไม่มีความเกี่ยวเลย
ตบบัวทิ่มเลยเวลากินข้าวเสร็จอะพยายามนั่งหรือไม่ก็เดินให้มันย่อย
นึกว่าแบบข้างในมันหนักแล้วมันเลยแสดงออกมาข้างนอก
ไม่เป็นไรตามสบาย
พูดก็ไม่ได้แน่น
ไม่ต้องคุยเพื่อที่จะไปให้มันย่อยลงไป
จริงเหรอเคยเป็นกันเหรอ
แค่บอกว่าจุกตรงนี้ก็รู้แล้วเนาะกดไหลย้อนเข้าใจง่าย
เดี๋ยวมันก็หาย แต่มันจะรู้สึกรำคาญใช่ไหมเหมือน
กินยังไงอะ
ๆกินตอนหลังดิกินตอนนี้ไม่ได้
ถ้าโบกินแล้วโบกินข้าวตามได้ปะ
เขาบอกว่าหลังอาหาร1
ได้
ชั่วโมงหรือเมื่อมีอาการก็กินได้
อ่ะ
อ่ะแล้วโบอยากกินต่ออะ
กินได้
กินได้กินไปเมื่อมีอาการ
กินนี่ไปแล้วค่อยกินนี่
ก็กินน้ำไง
ไม่เธอก็กินนี้ซะก่อนไง
ขอยืมคำเดียว
กินนี้ก่อนไง
หรือไม่พอกินนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้ว
กินนี่ไม่ได้เพราะมันแสบ
อ๋อ
แสบเลยเหรอ
โอ้โหนี่เป็นเยอะนะ
เออแสบ
เป็นเยอะนะ
กินเผ็ดไม่ได้อะ
ไม่โบมันชอบแบบไม่ดูแลตัวเองมันว่าคนอื่นอะ
อันนี้เป็นสายซ้ำเติมไปแล้วเกิดเลยนี่ก็เตรียมแล้วนะ เตรียมจะนิสัยเหมือนน้องสาวแล้วนะ
มันชอบบูลลี่คนอื่นนะ
อันนี้ไม่ได้สปอนนะทุกคน เป็นจริงๆเหมือนเข้าลูกค้าอยู่ไหม ของใครอะแคท
ของแคทเอง
แคทเป็นบ่อยเหรอ
เปล่าแคทซื้อไว้เผื่อเป็น
โหมันเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ไม่
เรา
ไม่เขย่าน้ำมันใส
เขย่า
เขาจะเอาขวดก่อน
กินยาต้องเขย่าถ้ากินยาไม่เขย่าเหมือนไม่ได้กิน
หนูกินอีก
เออ
เหมือนยาธาตุน้ำขาว
อีกได้ป่ะอร่อย ได้เหรอ
กินได้
โบต้องซื้อยาสามัญประจำบ้านแหละ
อ่ะพอเป็นแล้วค่อยนึกถึง กินน้ำสิ
กินน้ำตามได้ปะ
ได้
ได้
ไม่โบกินไม่ได้แล้วโบแสบเก็บไว้ให้โบด้วยนะทุกคนโบ game over ละเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยรู้ป่ะ มันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันเป็นอย่างนี้เรากดไหลย้อนอ่ะมันแน่นแล้วมันแสบ
แล้วมันแสบ
แสบอก
ใช่
เป็นโรคหัวใจปะวะ
ไม่ใช่เป็นตรงนี้ป่ะ
เออใช่
กดไหลย้อน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว สิวไม่เกี่ยวสิวคือเธอไม่อาบน้ำสิวคือเธอไม่อาบน้ำ
แรงมาก
มึงไม่อาบน้ำเลยเหรอ
ก็วันนั้นเมาไงไอ้นี่น้ำไม่ไหนไปกินแต่เหล้าเห็นไหมขึ้นตาขึ้นท้องขึ้นหมดเลยอย่าไปกินอีกนะ
พูดไม่มีฟังอ่ะ
ห้ามกินหมดนะทุกคน
เขาบอกมันออกฤทธิ์ใน5 นาทีอะโมกินใหม่
ไม่โบกินไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมก่อนหน้านั้นไม่เป็นมาอัดคลิปแล้วเป็นอ่ะงง
โบเริ่มเป็นตอนโบกินยาแก้อักเสบเมื่อกี้ ที่ตา
แสดงว่าโบแพ้ยาท้องว่าง
มันกินก่อนอาหารไงยา กินก่อนอาหารเสร็จแล้วก็เริ่มรู้สึกที่โบบอกน้อยอ่ะมันดันขึ้นอ่ะแบบยามันลอยอ่ะเพราะโบรู้สึกมันแน่นตรงนี้เว้ย
หรือว่ายามันไม่ลงหรือเปล่าหมายถึงว่า
เออ
อ๋อ
ก็เป็นนะแบบนี้ก็เป็นนะ
ไม่แต่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มันแสบ
อีแก้อักเสบเนี่ยเวลามันลอยเนี่ยทรมาน
ผู้รู้ผู้ตื่น
เอ้ามากินประจำเลยพี่น้องเคยเป็นป่ะ
เป็น
มันลอยอ่ะ
มันลอย
ผู้สนับสนุน
เนี่ย
อย่างเป็น
แล้วมันจะแสบมันไม่สบายตัวเลยล่ะจริง
เพราะว่ากดไหลย้อนอันเนี้ย เพราะว่ากินเข้าไปใช่ป่ะ
เสร็จแล้วโบก็ไปกินแคบหมูแล้วมันเริ่มรู้สึกแน่นพอโบแน่นโบไปกินน้ำ
แล้วแคบหมู
ไม่ลงแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบกินแล้วลอยอ่ะ
แต่ก็มีคนถามแบบคุณโบนะที่เขาบอกกินยาไปแล้วแบบมันติดแล้ว
เป็น
แสบกลางอกอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละไอโบเป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นอะไรหรอก
เขาบอกว่ายาแก้ปวดยาแก้ปวดแก้อักเสบที่ทานไปอาจจะเป็นแบบมีฤทธิ์ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร
ใช่
ทำให้กรดในกระเพาะหลั่งมากขึ้นแล้วก็เลยเป็นกรดไหลย้อน
เออนั่นแหละ
ใช่เขาบอกว่าให้ลดของมันของทอดและของเผ็ด
เฮ้ยอันนี้กินของเผ็ดแสบตรงนี้เลยอ่ะ
ก็ใส่ทำไมล่ะ
มันมีพริกโดดลงไปด้วย
เออ ถ้าอยากหายต้องกินน้ำเยอะ
กินน้ำอุ่นไหม
แต่ว่าอยากกินมากเลยห้ามหมดนะ
เก็บไว้ก่อน
อร่อยอ่ะ
ค่อยๆนั่งกินค่อยๆนั่งกินตอนเลิกไม่ต้องรีบ
ทุกคนโบเกมอ่ะ
คลิปนี้ก็วุ่นวาย ใช่กดไหลย้อนนะกินข้าวนอนไม่ได้ต้องนั่งให้หรือไม่ก็เดินให้ย่อยแล้วพริกเนี่ยม้าบอกหลายรอบแล้วชอบไม่เผ็ดไม่กินไม่เผ็ดไม่กิน
มันไปเนาะ
ใช่มันเผ็ดเราต้องรู้กำลังเราอายุ
โบถ้าจริงถ้าโบเป็นโรคอะไรโบตายแล้วตอนเนี้ยถ้าโบเจออย่างเงี้ย
ไม่เราเข้าผ่อนถ่านน้ำร้อนมาก่อนเขารู้ มึงก็อย่าเถียงเนี่ย เบาได้เบา
เนี่ยเอาละ
ไหวไหม
โบฝากด้วยนะลุงน้อย
โบ
ฮะ
ตบมาตบเขาบอกว่าฝาก
ฝากอะไรเล่าฝากอะไรเล่า
ลงแล้วนะ
ลงแล้ว
ไม่นี่พี่น้อยอยู่ทำอะไรรู้ป่ะหนังจีนมันชอบทำอะไรปะลมปานลมปาน
อ๋อ ไม่มันต้องหันบ้างเงี้ย
ใช่ทำอย่างนี้โบยสั่งต้องถอดเสื้อเลยนะ
เมื่อเอาหน้าเราเอา
ใช่โบมึงหันมึงหัน
โอ้ยมีผู้ใหญ่ที่ไหนเป็นอย่างนี้
ไม่ลมปานลมปานโบนั่งตรงๆเดี๋ยวนะ
เนี่ยบวยปล่อยลมปาน
พี่น้อยทำอย่างนี้ก่อน
เปียกน้ำ
หนังจีน
ตึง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 
ลองปั้น ลองเหล่า
หายเหรอ หายเหรอ
ไม่ต้องประสานกันพี่น้อยประสานตรงนู้นมา กันพี่น้อยประสานตรงนู้นมา
โอ๊ย
หายแล้ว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 
ไม่มาเห็นในหนังก็ทำกันไง
แม่ของแม่มันลมปลาได้ไหนเหรอ
ลมอะไรล่ะ ก็อยากให้ลูกหายนาย
ลมปาน
ลมปานหายเลยหายเหรอ
กูบอกแล้ว
เดี๋ยวพีค
ดีขึ้นเหรอ
เห็นไหมบอกแล้วต้องถ่ายทอด มันจะทำแบบเนี้ย
ดีขึ้นเหรอ
ปึ้ง
เออ
ไม่มันไม่แน่นอะพอกินน้ำตอนแรกกินน้ำแล้วมันจะแน่นแล้วมันจะร้อนเว้ยแต่ตอนนี้กินน้ำแล้วมันหล่นลงไปเลยอะ
เห็นไหมพลังของแม่
ลมปลา
ลมปาน
ไม่
ให้ได้ผลนะ
นี่อยู่ที่มือเราไปจับ
ใช่พี่น้อยแตะหนูไปอย่างนี้ไง
เลือดในเนี้ยมันจะวิ่ง
เลือดมันพุ่งไปเลยเนี่ยในมือเนี่ย
เออ
มันจะประสานกันแล้วทีเดียวเลย
อ๋อส่งลมปานเข้าไปในร่าง
ใช่ต้องส่งจากแม่กระแสจิต
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เชื่อต้องเชื่อ
ไอ้นี่หรือยา
5 นาทีพอดี
เออ
ไม่งั้นอาจจะเป็นเพราะกระเทาะปุ๊บแล้วก็ลง
เออ ต้องกระเทาะเมื่อกี้และค่อยไปหน่อย
แล้วดันเข้ากับพ่อแม่ เข้ากับ อ๋อ ไม่ใช่พ่อ
โอ้ยพี่ชาย
เขาพูดว่าพ่อคนนี้โกรธดันเข้ากับญาติผู้ใหญ่เราได้ด้วยนะ คนเนี้ย ไปเอามาเพิ่มดีสู้
โอ้ยไม่กินแล้ว
มันไม่มีน้ำแล้วโบกลับมาแล้วทุกคน อันนี้เพิ่งเริ่มคลิปนะ
เห็นไหมมากระ ลมปานม้าเนี่ยมันได้ผล
โล่งเลยอะ
เออ ไม่ได้พูดเล่นนะ
อุ้ยหายจริง ๆ นะเว้ย5 นาทียามาออกฤทธิ์พอดี
ยา ยามันไปไล่
อุ้ยแต่ทรมานมากเลยกินไม่ได้อะ
ยาเขาดีเนาะ
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้องเนื่องจากมีกรดไหลในกระเพาะอาหาร หรือผลไม้กระเพาะ
ให้มันเลอดี
อาหาร
ขอโทษนะทุกคน
ฮะ
ผลไม้กระเพาะคือนะ
หรือผลในกระเพาะ หรือผลไม้กระเพาะ
ให้มันเลอดี
หรือผลไม้กระเพาะ
ให้มันเลอดีไม่ต้องอ่านแล้ว
เฮ้ยมันดีขึ้นจริงว่ะ แต่ทรมานนะ ใครเป็นกรดไหลย้อนนะกินข้าวไม่ได้หิวขนาดไหนก็กินไม่ได้
แอนตาซินเย่เฮเฮเฮ
ถ้าเกิดจะเป็นสปอนจะพูดได้ดีกว่านี้อันนี้พูดแบบหลอกลูกค้าไอ้ลาตินเฮ่เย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 ่
โอ้ยจะจบคลิปแล้วเพิ่งจะได้กิน
ไม่ต้องใส่พริกมากแล้ว
ไม่ต้องใส่พริกบากแล้ว
เออ
เบียร์จะพริกบากแล้ว
ต้องมีติดบ้านแล้ว
ยี่ห้ออะไร
ไอลาตินเย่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 
แอนตาซินเย่เฮเฮเฮ
แต่ความจริงอ่านว่าอะไรปะแอนดาซินเยล H S
อ๋อ ขอโทษ
เฮ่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 
ถามจริงโบไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่ได้กินครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมาอีกปะ
มันจะขึ้นตามมา
ใช่พริกมันไม่ดีกินเยอะ
พริก
เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราต้องค่อยๆเพลาๆลง
ถ้าติดหยุด ก่อน
อะไร
ดีขึ้น
อ่า
โอ้โหโล่งเลยอ่ะ
โอ้
เออเห็นไหม
ย
ยาเขาดีนะ
อร่อย
เฮ้ยพอแล้ว น้อยดูมันใส่ดิ
มันทำอะไรผิดหรอวะ
ไม่ได้ใส่พริกแต่
ให้มันกินจริงๆนะน่ะ
หิว
อ๋อเหรอ
อร่อยนี่ของโปรดเนี่ย
ไม่เห็นโบเป็นไอ้นี่ไง
ถ้าเห็นในเชียงใหม่อะในภาคเหนือนะสิ่งที่ชอบนะข้าวซอยไก่
ต้องแวะ อันนี้น้ำเงี้ยว
ไม่น้ำเงี้ยว
ไม่บอกว่าชอบน้ำข้าวซอยไก่ด้วยแล้วก็น้ำเงี้ยว
อ๋อ
เราไปมาแล้วร้านดังๆอ่ะ
ด้วย โล่งไปเลยอ่ะโล่งหล่นลงไปเลยตอนแรกกินอะไรเข้าไปมันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่หล่นอ่ะ
เห็นไหมมาบอก โหยาเขาดีมากอะนะ
ยากับกำลังภายใน
ยี่ห้ออะไรวะ
<laughs> อ่านแล้วเดี๋ยวผิดอีก
แอนตาตินเฮ่เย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 ่เดี๋ยวถ้าเข้าจะพูดชื่อให้ถูกหุยลงไปเลยทำไมวะ โหสวรรค์
มาทุบไงตะกี้มาทุบ
แสดงว่า
การไม่มีโรคไปล่ามาเสิร์จริงเมื่อกี้คือเครียดเลยเพราะว่าชอบกินอยากกินมาก
เวลาเราเป็นอะไรอ่ะ เราจะนึกได้หมด
แสดงว่ามันค้างอยู่นะ
โอ้โหมันไม่ลงเลยแล้วโบแบบจุก
มันค้างอ่ะ
ลอ
มาก
งป่วยดูจะรู้พี่น้อยลองป่วยดูจะรู้เลย
เป็นก้อน
ว่าการที่เราไม่สบายเราจะคิดถึงอะไรเราไม่สบายเราคิดถึงยาเราคิดถึงหมอเราคิดสิ่งที่แบบเรายังไม่ได้เคยทำอ่ะเราต้องทำก่อนเราค่อยไป
จริงเนาะใครเวลาแบบ
ไปไหน
สมมติเราใช้ชีวิตอยู่เงี้ย
จริง
แต่พอเราไปตรวจเจอเลยทักอย่างเรารู้สึกแล้วสมมติว่าถ้ามันเป็นโรคที่มันร้ายแรงตอนนี้คนตรวจเจออะไรกันเยอะมากเลยพวกมะเร็งอะ
โห ก็นั่นแหละ ก็เนี่ยเอาแปะถึง
แล้วตรวจเจอแล้วแบบมีชีวิตได้อยู่อีกแค่ไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย
เขาถึงไปไงแปะเขาไม่อยู่แล้วไง
โอ้โหเนาะ
อร่อยมากๆเลยอะ
อย่างไรมันหยุดกินไม่ได้พี่น้อย
เออโบแบบโบร้องไห้เลยเมื่อกี้คือโบอยากกินอะ
โอ้ มันชอบน้ำเงี้ยวมากเลยนะไอ้โบอ่ะ
เพราะตอนนี้กินได้
เออเก็บไว้
กินได้เลยอะสุดว่ะ
ยาดีมาก
เฮ้ยมันจะออกฤทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็กำลังภายในช่วยผสมเข้าไป
เมื่อกี้ที่หนูทุบเข้าไปอ่ะ
เจอลมปราณหน้าผากเข้าไปอีก
เออ
ลองปั้น ลองเหล่า
เฮ้ยวันหลังมานี่ไหมเราอัดรายการมาน้อยเราพากย์การ์ตูนกันไหม
เล่นละครเหรอ เฮ้ย
ดีนะเฮ้ย
เฮ้ยแกคิดได้ว่ะ
ความคิดดีเอ้ย
ได้ได้
อันนี้ได้
อย่าทำเลย
มันขึ้นเลยว่ะเฮ้ยมันขึ้นเลยนะ
เป็นตัวไหน
นึกถึงภาพเลยอ่ะมันต้องมีอยู่ที่เขียนมา
ไม่มัมดูภาพไปด้วยดูภาพไปด้วยแล้วมั้ง
ดูภาพด้วยแล้วเราพากไง
เราก็พากเองไปเลยแบบดูตามภาพ
ต้องพูดให้ทันนะ
ใช่ดูตามภาพแล้วภาพขึ้นนะปุ๊บสมมติมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหิ้วกระป๋องไปตักน้ำอ่ะลุงน้อยก็พากเสียงเด็กไปเลยแล้วหนูพากเป็นเสียงแม่
เอาลองดูสมมติโบกำลังดูภาพโบแล้วโบกำลังจะพูดตักขนมจีนน้ำเงี้ยว1
เฮ้ย
2 3
โอ้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้เป็นการ์ตูนให้ภาพ
เออทำอะไรเนี่ย
เออ
ตักน้ำเงี้ยวมาใส่ชามเหรอ
ไม่ไม่หมายถึงว่าลุงน้อยอ่ะเป็นโบ
ลุงน้อยต้องเป็นพี่โบ
เช่นอยากกินน้ำเงี้ยวจังเลยอุ้ยน่ากินจังเลยอย่าง
ใช่
เอ
เงี้ย
อ๋อ
อ
อยากกินน้ำเงี้ยวจังเลยอยากกินน้ำเงี้ยวจังเลย
อร่อยเนาะ ลุงน้อยกำลังกินไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อันนี้คืออยากแสดงละครแล้ว
โอ้โห
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เออ
ยังมีชายชราคนหนึ่ง
เออ
หลังของแกโก่งโค้งงอจากการทำงานมาตลอดชีวิต
เออนั่นแหละ
แกชื่อว่า
นกน้อยโผบิน
เท่า ไม้เท้าลำไผ่
เออนั่นแหละ
ใกล้เคียงนะ
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียง
มาเสียง
มีกระท่อมน้อยกลางนา
<laughs>
เออ ลองดูยายกินหมากแล้วก็เป็นตามาพูดได้หมดอ่ะ
เสียงยายเป็นไงวะ
เสียงยายยายจะไปไหนอ่ะอะไรเงี้ย
และเสียงตามา
โอ้ยายตาจะไปกองนู่นน่ะอะไรเงี้ย
และเสียงเด็กอะมา
โอ้ยหนูน้อยจะไปไหน
เสียงเดียวกันหมดเลย เสียงเหมือนกันหมดเลยมันใส่ตัวเดียวกันเนี่ย
ไม่ต้องเล่นจริงๆอันนี้เขาไอ้นี่ก็ถามว่าอะไร ไม่ให้เรานี่เลยอะ
คนถามว่าคนนี้
ใครได้ มึงจะอิ่มได้ยัง มันกินจริงๆเลยวะ อ้วนถ้าลงได้ชอบอะไรนะ มันจะกินจนหมดหม้อแหละ
อร่อยมาก
แล้วเดี๋ยวกินเสร็จห้ามนั่งนะเดินอย่างเดียว
แล้วก็แม่กินเสร็จก็นอนแล้ว
ยืนให้มัน นอนนะประเทศเนี่ยไหลขึ้นอ่ะยาก็ช่วยไม่ได้
อ่ะอร่อยไหมมื้อนี้
อร่อย
อร่อย
อยากพักเสียง อร่อยมากทุกคนวันนี้
อร่อย
สนุกสนานเฮฮาเนาะ
ใช่สนุกมาก
ครั้งหน้าอยากให้ทำอาหารอะไรลองคอมเมนต์กันมาจะไปภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานก็ว่ากันไป
เราพร้อมบินและเดินทาง
ให้เขาบอกมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้
ไม่เราเขาเชิญเรามาเราก็จะไปได้ไง
โอเคได้
หมายถึงว่าเราพร้อมบินแล้วก็พร้อมเดินทางถ้าใกล้เราก็เดินทางไงถ้าไกลเราก็พร้อมบิน
ไม่เคยแบบอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยอะวันนี้ป่วยนะคะทุกคนก็
มึงป่วยเหรอ
ขอฝาก ป่วยนี่ไง
มึงกินเยอะขนาดนี้บอกป่วย
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปง่ายๆ
บ๊ายบาย